เรื่องราวเริ่มต้นบนสถานีรถไฟใต้ดิน ภูมิ พระเอก เดินสวนกับหญิงสาวคนหนึ่งในฝูงชน แต่จู่ๆ สายตาทั้งสองก็สบกัน เธอคือ มีนา ผู้หญิงที่เขาเคยมีความรู้สึกด้วยเมื่อหลายปีก่อน ทั้งสองนิ่งงันเหมือนเวลาหยุดเดิน ก่อนที่ภูมิจะกล้าทักเบาๆ ว่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ภูมิและมีนาเดินออกจากสถานีรถไฟ พวกเขาชวนกันไปนั่งที่สวนสาธารณะใกล้ๆ ตรงม้านั่งไม้เงียบๆ ที่มีแสงแดดอ่อนๆ สาดลงมา บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบที่ไม่อึดอัด พวกเขาเริ่มคุยกันเรื่องชีวิตที่ผ่านมา ภูมิบอกว่าเขาเป็นสถาปนิก มีนาบอกว่าเธอกำลังจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ภาพตัดสลับย้อนกลับไปยังวันแรกที่พวกเขาเคยเจอกัน ในช่วงมหาวิทยาลัย มีนาทำหนังสั้น ภูมิช่วยตัดต่อ ทั้งสองคุยกันเกือบทุกวัน มีความรู้สึกบางอย่างก่อตัวขึ้น แต่ต่างคนก็ไม่เคยพูดตรงๆ เพราะกลัวทำลายความสัมพันธ์ที่มี พวกเขาเลยหายไปจากกันแบบไม่มีคำลา กลับมาปัจจุบัน ภูมิถามมีนาแบบอ้อมๆ ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้ เธอจะเลือกบอกอะไรกับฉันไหม มีนายิ้มเศร้าๆ แล้วตอบว่า อาจจะบอกว่า ตอนนั้นฉันก็รู้สึกเหมือนกัน เมื่อพูดจบ ทั้งสองก็เดินกลับมาที่สถานี มีนาโบกมือลา บอกว่าเธอมีเครื่องบินตอนค่ำ ภูมิเพียงแค่มองเธอเดินหายไปในฝูงชนเหมือนเดิม อีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ต่างจากเดิมตรงที่ พวกเขาได้พูดสิ่งที่อยากพูด แม้จะสายไปหน่อย กล้องแพนกลับมาที่ม้านั่งว่างๆ เสียงบรรยายดังขึ้นว่า ความรักบางครั้งไม่ต้องการการครอบครอง แค่ได้รู้ว่าเคยรู้สึก มันก็พอแล้ว หนังจบลงด้วยความเงียบและความอิ่มเอมในใจคนดู